มืดตื้อหรือ กระแสงส่องหมองนี่ถ้าคอยบ่ตัดต้นไม้นี่แห้งแดดบ่เข้าพี่น้องหมองนี่นะนี่ฉันตัดไปหลายต้นนึงแล้วก็อัน เป็นตอตอกระทดกระเทศแถวนี่คอยตัดออกเบิด โอ้เสียดายบ่ได้ตัดต้นนั้น สิมาตัดกันนะอุ้ยแต่เสียดายต้นใหญ่แท้นอนั่นนั่นนั่นหนึ่งสอง สามต้นนี้มัน มันมีใบมันก็ตัดยากอะสิ ตอนนั้นตอนใบมันหลวงบ่ตัด มันก็นักใบมันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิตัดที่ดอก กลัวสิได้ไอ้ซ้ำนั่นเด้เนาะพี่น้องมึงจังนึงก็ได้น่าสงสารเขาอยู่ในต้นไม้ก็ พ่อใหญ่ว่าเธอไปตัดมันเฮ็ดหยังว่าซั่น มันคือบ่เห็นขวางเธอว่าซั่น <laughs> มันก็ มันบ่มีแดดเข้ามันก็สิเฮ็ดก็สิบ่ขึ้นเนาะ แต่ว่าหม่องนี้หลังข่อยเนี่ยข่อยตัดไปเนาะ หลายคัก มองนั่นตัดบ่ได้ดอกพี่น้องเราหันเพราะว่ามันอุ้มน้ำถ้าตัดเยอะเกินไปนี่น้ำมันขึ้นมาตรงนี้นี่หน้าดินมันพังทลายพังมาถึงตรงตอตรงนี้แล้วนะ อืมต่อไปนะอีกจักสามหรือสี่ห้าปีนี่ มาหอดนี่แน่เลย บ่ไหวแน่เลย แต่ปานนั้นก็สิบ่ได้หนีจากนี่ละบ่สิบ่ขายสิบ่หนีไปจากนี่ละบ่สี่ห้าปีข้างหน้า ถ้าอยู่โดนบ่ได้เดี๋ยวมันสิพังไปหลายคน <laughs> นี่เห็นบ่บางทีล่ะ ความความเปรียบเทียบเนาะตรงโนนโนนนู่นตรงไอ้ดินสูงๆอันอันที่บ่มีขี้ดินกับหมองที่คอยยืนเนาะบ้านนี้ตรงลุบตรงกลางเห็นไหมหายไปเยอะมากสูงมาก พื้นที่ตรงนั้นน่ะนะอืม พูดนะนั่นน่ะเห็นบ่มันโกดมาตั้งแต่พูนโศกมาเบิดเด้พี่น้องอืม อืมเสียหายมาเบิด มันแสดงสรุปแล้วบ่ดีเด้พื้นนี่พี่น้องอืมคือบ่ดีเลยเด้นี่ ข่อยว่าเด้ไม่ดีเลยนะ พื้นเห็นนี้ ขาดทุน ก็บ่แม่นว่าขาดทุนดอกแต่ว่ามันบ่เหมาะกับตัวเองนะ ตอนแรกก็นึกว่ามันจะเหมาะกับเราแต่ที่นี้มันก็ไม่เหมาะ เพราะว่าเราไม่มีอันนั้นเนาะเราบ่มีรถไถน่ะพี่น้องเราบ่มีรถไถเพราะสิได้แบบอัน ไถให้มันสม่ำเสมอจูดจาด อย่าไปหาเล่นไกลเด้อลูกเด้อแถวบ้านเรานะ อย่าไปป่าลึกนะเขาจะตีเอานา พูดน่ะห้องเมาเมาเหรอ กลับบ้านเลยนะทำไมไม่กลับบ้านล่ะ ไม่พากันกลับบ้านเนาะ ฮะ มาตามหลังแม่มาไหมล่ะ ไปบ้านเราเร็วๆกลางคืนนะเขาจะกลับไปนอนกลางวันเขาจะหาเลาะนะ เมียว มานี่แล้วไปร้องทำไมตรงนั้นน่ะโอ้ยบอกแต่ก็แมวอยู่นี่ละคอยเดี๋ยวบ่ได้ไปใส่ดอก <laughs> เออ บ่ได้ไปใส่ดอก บอกแต่ก็แมวอยู่นี่ล่ะ มาเด้อมาเด้อเอ้ามือเบี้ยวไปแล้ว ถางป่าจักบาทเป็นไหนล่ะ ก่อนสิเมียสิถางป่าสักก่อนเถอะ มองเลย ก็บ่ได้ถางยากดอกเอาเอาต้นไม้ เอาอันนั้น เอาค้อนทุบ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 อันเพราะว่ามันเป็นอหยังก่อนนี่ ไอ้ตำแย่น่ะนะต้นตำแย่นั่น ถ้าตัดแล้วมันก็มันก็ดับลงไปดอกปกติสิย่างบ่ได้ดอกนี่ บัดนี้ข่อยเอาอันนั้นเอาเคียงมาตัดมันก็ปงขึ้นมาจักหน่อยไอ้ซุ่มตายก็ตายอยู่ ซุ่มที่เกิดใหม่มันก็เกิดใหม่ฮะเนาะอืม แต่ว่าเดี๋ยวมันก็บ่เกิดแล้วมันหนาวแล้วมันสิดับผักขันมันแล้ว อืม เขาก็สิย่างไปตามภาษาเขาตัว <coughs> อันนี้กันโอ้ยใส่ละไม้หาไม้มาตีอันนี้กัน มาตีต้นไม้ให้มันอันนี้กัน เป็นการขามันไปทั้งตัว เอา นี่ เขาสิเฮ็ดจังซี่ เดี๋ยวไปเอาไม้สิอันเออนี่เห็นไหม นี่ มันก็สิย่างง่ายต่อเฮาบาดถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ มันก็สิบ่ปากเฮานำโอ้ย เอาไม้แข็งๆกัน เฮ็ดมาแล้วก็เฮ็ดไปนำมันค่อยแปลน เฮาก็ตัดไปจั่งสิเห็นบ่ล่ะมันก็เปลี่ยนอยู่เด้ เดี๋ยวสิไปเอาไม้ยาวๆก่อน มาตีมาหนาบมันลงหั่นนะพี่น้องอืม โอ้ยอดเขียง พอได้กินอยู่ปีนี้หันบ่ได้เลาะคักเลาะแน่ ปีกายนี่เลาะคักคักเลาะหายอดเขียงมาแกง มันหันมีสุหม่องดอกแต่ว่าเก็บเก็บมาไว้นะมันแสบหลายหั่นนะ อืม เก็บมาไว้ถ้ากิน แต่ก็แซ่บจ้ะ แกงใส่หน่อไม้มันแซ่บตัว ถ้าเขาย่านเสียงปืนเขาก็กลับมาพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้คนยิงปืน ย่านเสียงปืน แต่ว่าแมวมันแมวมันบ่หลงดอกนอกจากว่ามันสิมาหรือบ่มาเท่านั้นพี่น้อง มันบ่หลงป่าดอก โอ้ หากไม้ตัวนี้ เห็นเป็นเหลี่ยมๆ หากไม้สมบัติ คันสิเล่าข้องูเหลี่ยมซะ <laughs> นึกว่าท่อนไม้ เงือตายได้นี่ แต่ว่าบ่มีดอกพี่น้องบ่แม่นประเทศเฮา แล้วก็พื้นที่นี่มันบ่มีนะงูชนิดนั้น เอออันส้มพิษส้มเพิดก็สิมีอยู่นะแต่ว่า <coughs> อันนั้นนะ ไอ้สำหรับตัวใหญ่ๆแนวนั้นบ่มีว่าซั่น พื้นที่เขาเนาะ